สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Classroom ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนไปที่เมนู Play Store นะคะ เสร็จแล้วเลือกค้นหา พิมพ์คำว่า Google Classroom สัญลักษณ์จะเป็นสีเขียวๆ แล้วก็มีรูปคนนะคะ ให้นักเรียนทำการติดตั้งลงไปในเครื่องมือถือของเรานะคะ ตอนนี้นะคะของครูได้ทำการติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็จะทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ ค่ะสำหรับห้องเรียนนะคะที่เป็นห้องเรียนออนไลน์โดยใช้ Google Classroom นะคะ นักเรียนก็จะเข้ามาที่หน้าของ Google Classroom นะคะ หากนักเรียนยังไม่ได้ติดตั้งหรือมีห้องเรียนนะคะ หน้าจอของ Google Classroom ในห้องเรียนของนักเรียนก็จะว่างเปล่ายังไม่มีรายวิชาใดๆนะคะ ในภาคเรียนนี้นะคะ ครูได้ทำห้องเรียนออนไลน์โดยทำเป็น Google Classroom ให้กับนักเรียนนักศึกษาในรายวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพนะคะสำหรับนักเรียนนะคะแผนกวิชาช่างยนต์นะคะ ให้นักเรียนนะคะคลิกเข้าร่วมกลุ่มโดยการคลิกเข้าไป Join Group นะคะ ไป Join Group นะคะ โดยใช้รหัสของชั้นเรียนนะคะ ก็คือเป็นรหัส W หก N หก F B F นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เข้าไป Join Group แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะเจอหน้าตาของห้องเรียนในรายวิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ เป็นกลุ่มของนักเรียนระดับชั้น ปวช สอง แผนกวิชาช่างยนต์ จะมีกลุ่ม สองทับหนึ่ง สองทับสอง และ สองทับสาม นะคะ ค่ะสำหรับการเข้าใช้ห้องเรียนก็จะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวในลำดับถัดไปเราจะมาดูวิธีการเข้าไปใช้งานในห้องเรียนออนไลน์ที่ Google Classroom กันนะคะ สวัสดีค่ะ